สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว The Sims Free Play ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เปิดเกมมาครั้งแรกนี่ เฮ้ย กล่องอะไรอะกล่องของขวัญอะไร คริสต์มาสเหรอหรืออะไร อ๋อไม่ใช่ มันเป็นกล่องของขวัญที่ครบ 5 ปีของ The Sims Free Play นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะเลยดีกว่าว่า จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรานะคะ คุณลุงแกะแล้ว ให้คุณลุงมาแกะของขวัญเลย โอ้โห โอ้โห ลุง อะไรเนี่ย วู้ ได้อะไรอ่ะ โอ้ my god มันได้ชุดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวเรียกใครมาสักคนหนึ่ง เอาคุณนายทิพย์แล้วกัน คุณนายทิพย์ เดี๋ยวเรามาดูชุดของคุณนายทิพย์กันนะคะ เหมือนเมื่อกี้ได้ชุดอ่ะเอ้ยดีใจ มันเป็น VIP ไม่ใช่หรอ โอ้ my god นี่ไง ใช่ไหม ชุดอะไร โอ้โห สวยมาก มันชุดนอนเหรอ ใช่ไหม ชุดนอน เออ เอ้ยดีใจมากเลย คือชุดนอนนะคะ น่าจะเป็นชุดนอน ชุดนอนนะคะ ได้ชุดนอนใหม่ ดีใจมากเลยอะอ้าว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นมันดีกว่า เอาเจ้าขุนนี้มาแล้วกันเจ้าขุนนี้มานะ ฮ่าฮ่า เห็นสวยมากเลยอะ โอ้ ชุดนอน โอ้โห มีใหม่เยอะเลยค่ะ ถ้าเป็นของผู้ชายนี่จะมีใหม่เยอะเลย เมื่อก่อนเจ้าขุนใส่อย่างนี้แล้ว โอ้โห มีเป็นผ้าแพรนะคะ ชุดเป็นชุดนอนผ้าแพรอะไร นี่ มีกางเกงสกอตด้วย โห สวยมาก มีรองเท้าอ่ะ ให้ใส่ นี่นอนหรือจะไปเที่ยว <laughs> เอาชุดนี้ละกันนะจ๊ะ เอาชุดนี้ โอเคเจ้าขุนมาก โอ้โห พี่สานั้นดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ของขวัญในครบรอบ 5 ปีของ The Sims Free Play ในครั้งเนี้ยเนี่ย พี่สาได้ชุดคอลเลกชันชุดนอนใหม่นะคะ แต่จะเป็นคอลเลกชันชุดนอนของ ซิมที่จะเป็น วัยผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าน้องๆหลายๆคนนะคะ ได้เป็นของขวัญอะไรกันบ้างนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆนะคะ ที่ได้รางวัลนะคะ มาอวดกันบ้างนะว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะพี่สาก็จะไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพจ <laughs> ไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่อง SaRirIsA นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยค่ะ ที่ทำให้พี่สามีวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย